นี่คือ 5 เหตุผลครับ ที่กล้อง ricoh gr3 x hdf ตัวนี้ ทำให้ผมกลับมาตกหลุมรักการถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนผมกลับมาแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมอยู่กับกล้อง ricoh gr3 x hdf ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนี่ยก็ต้องออกตัวสักนิดนึงครับว่าคลิปนี้เนี่ยคงไม่ใช่คลิป Information Review นะ แต่ขอเป็น Emotional Review แล้วกัน ขอพูดในเชิงความรู้สึกที่ผมได้ใช้งาน ความรู้สึกที่ผมได้ถ่าย แล้วก็สิ่งที่กล้องตัวนี้มันให้ผมมากกว่าเรื่องของรูปภาพ ซึ่งก็ต้องเท้าความสักนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยก่อนที่จะมาเป็น content creator ก่อนที่จะมาเป็นนักรีวิวเนี่ยผมเคยเป็นตากล้องมาก่อน แล้วผมก็เรียนเกี่ยวกับการเล่าเรื่องเรียนเกี่ยวกับละครเวที จบมาก็คิดว่าอยากจะเป็นตากล้อง อยากจะเป็นผู้กำกับ MV สิ่งแรกที่ผมฝึกฝนเลยก็คือเรื่องของการถ่ายรูป ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนอกจากที่จะรับงานถ่ายรูปแล้วเนี่ยก็ยังมีงานอดิเรกเป็นช่างภาพ street ที่ขายภาพถ่ายด้วยนะ ซึ่งก็เป็นการทำด้วย passion ล้วนๆเลย อาจจะไม่ได้เงินสูงมาก แต่ว่าก็มีความสุขมากๆในการทำแต่หลังจากที่ผมได้ก้าวขาเข้ามาในวงการการเป็นตากล้องเนี่ยผมก็ทำทั้งตากล้องวิดีโอ ตากล้องภาพนิ่ง แล้วก็หนักมาที่ทางวิดีโอมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นทั้ง cinematographer นะฮะ ตากล้องถ่าย MV ตากล้องถ่ายหนังสั้นต่างๆ มากมาย ซึ่งในขณะที่ผมเติบโตเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันค่อยๆ fade หายไปจากตัวผมเรื่อยๆเนี่ย นั่นก็คืองานอดิเรกในการชอบถ่ายรูปของผม จนทุกวันนี้เนี่ยมันแทบจะเหลือศูนย์เลย คือแทบจะไม่หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย เพราะว่างานที่เราทำมันก็เกี่ยวกับกล้องอยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากจะหยิบขึ้นมาถ่ายสักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นระยะเวลากว่า 5 ปีได้นะครับ และนี่ก็คือเนี่ยรูปเก่าๆที่ผมเคยถ่ายไว้ก็คือจะลง IG ไว้เลย ก็คือถ่ายทุกวันโพสทุกวันถ่ายแบบถ่ายเยอะมากๆอ่ะ คืออยากจะบันทึกชีวิตประจำวันไว้ให้เยอะที่สุด แต่ในปัจจุบันนี้ก็คือแทบจะไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยโพสรูปเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมมานั่งคิดเนี่ยผมก็คิดว่ามันเกิดจากอะไร ก็ตระหนักได้ครับว่าน่าจะเกิดจาก ผมเองเนี่ย มีความใฝ่ฝันในอดีตนะใฝ่ฝันว่าอยากได้กล้อง full frame ในตอนนั้นเนี่ยผมใช้ Fuji X100F ก็ยังไม่ได้ใช้ full frame ใช้ APS-C แล้วก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้กล้อง full frame อยากจะได้กล้องชัดๆ ถ่ายสวยๆ แล้ววันที่เก็บตังค์จนถึงกล้อง full frame ได้แล้วเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ แล้วก็เหมือนบรรลุเป้าหมาย แล้วหลังจากที่ได้กล้อง full frame มาใช้เนี่ยภาพถ่ายมันก็น้อยลงเรื่อยๆครับเหมือนกับว่าเราไม่มีเป้าหมายกับมันแล้ว รู้สึกว่านี่มันสุดแล้วในวันนี้เนี่ยผมมาตระหนักได้ครับว่าถ้าผมมองย้อนกลับไปสิ่งที่ทำให้ผมไม่หลงใหลกับการถ่ายรูปอีกเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความที่มัน perfect เกินไป ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่านะมันก็ดีจริงๆแหละแต่ว่า พอมันชัดไปซะหมดทำให้ผมไม่รู้สึกสนุกกับมันอีก แล้วพอผมไม่สนุกกับมันอีก บวกกับทำเป็นงานประจำด้วย ก็เลยทำให้ผมเนี่ยเฟดการชอบถ่ายรูปของผมออกไปจากชีวิต จนมันไม่เหลือเลยแบบที่เป็นมาในทุกวันนี้นะครับ แต่จุดเปลี่ยนมันก็มาถึงครับ เมื่อประมาณ 6 เดือนก่อน วันที่ผมได้ Ricoh GR3X HDF ตัวนี้มาใช้งาน ความรู้สึกสนุกในการถ่ายภาพเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาแบบไม่ได้ตั้งตัว แล้วก็กลับมาแบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะกลับมา แล้วผมก็ถึงได้มานั่งย้อนคิดว่าเฮ้ยเราหายจากการถ่ายภาพไปนานมากๆเลย แล้วก็กลับมาถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของการสร้างเงิน หรือว่าการสร้างรายได้เลย สนใจแค่เรื่องว่าเรามีความสุขที่ได้ทำแล้วก็มันกลับมาเป็นงานอดิเรกของเราอีกครั้งหนึ่ง โอเค เกริ่นมาซะยาวครับ ก็มาพูดถึงเหตุผล 5 ข้อกันดีกว่า ที่ผมตระหนักได้ครับว่าทำไมกล้องตัวนี้ถึงทำให้ผมกลับมาตกหลุมรักการถ่ายรูปได้อีกครั้งหนึ่งครับ ข้อที่ 1 ครับ เสน่ห์ของความไม่สมบูรณ์แบบ ข้อนี้ผมพูดไปมันก็จะดูเป็นนามธรรมใช่ไหมครับ แต่ผมจะลองยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน ความไม่สมบูรณ์แบบของ Ricoh GR3X HDF หรือว่า Ricoh ทุกรุ่นเนี่ย มันก็คือเรื่องของการที่เขาไม่ได้เป็นกล้องที่โฟกัสไว ไม่ได้เป็นกล้องที่ฉลาด ไม่ได้เป็นกล้องที่ detect หน้าอะไรแบบได้มี AI ไม่ได้แบบเป็นกล้องสมัยใหม่ขนาดนั้น เขามาในรูปแบบของกล้องตัวหนึ่งที่โฟกัสใช้ได้ มันไม่ใช่กล้องที่ perfect อะมันเป็นกล้องที่ถ่ายไปเนี่ย ผมถ่ายไป 10 รูปเนี่ย มันก็มีเอาโฟกัสสัก 3 รูปนะ หรือว่าเราถ่ายอะไรเร็วๆแบบตากล้อง street เนี่ย บางทีก็ไม่ได้ภาพเหมือนกัน แต่ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของกล้องตัวนี้มากๆเลยนะ เพราะบางครั้งภาพที่มันผิดพลาดเนี่ย มันก็ออกมาสวยงามเหมือนกัน และนอกจากนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่ามันไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอมั้ง เพราะว่ากล้องสมัยใหม่ที่เป็นกล้อง Compact หรือว่ากล้อง mirrorless ในราคาใกล้ๆกับ Ricoh ตัวนี้เนี่ย มันควรจะถ่ายวิดีโอได้ชัดหรือว่าถ่ายได้ดีใช่ไหม แต่ว่า Ricoh GR3X HDF ตัวนี้เนี่ยที่เพิ่งออกด้วยนะ มันถ่ายวิดีโอได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ มันก็จะเห็นเป็นเรื่องของ noise เป็นเรื่องของเม็ดพิกเซลที่ชัดเจนเกินไปอะไรแบบนี้ ผมก็เลยให้บัญญัติมันว่ามันเป็นกล้องที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าก็เป็นกล้องที่มีเสน่ห์มากๆ เพราะว่าภาพที่ได้จากมันก็คือ รู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายรูปทุกวันเลยอะถ่ายชีวิตประจำวันอะไรของเรามันก็สวยไปหมด ซึ่งก็อาจจะดูอวยใช่ไหม เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างภาพที่ผมถ่ายเล่นๆในชีวิตประจำวันที่แบบผมเจอเหตุการณ์นี้ได้ในทุกวันเอามาให้ทุกคนดูแล้วกัน ไปดูกัน เหตุผลที่ 2 ขนาดเล็กพกพาง่าย อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่า Ricoh GR3X เนี่ยเขาทำขนาดออกมาได้เล็กมาก พกพาใส่กระเป๋ากางเกง กระเป๋าเสื้อ หรือแม้แต่จะถือไปแบบนี้มันก็ เล็กสุดๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะ remind ถึงผมได้นะครับ ในช่วงที่ผมหมดไฟในการถ่ายรูปเนี่ย ผมมีกล้องใหญ่ ผมมีเลนส์ครบทุกระยะ แต่ผมก็รู้สึกเหนื่อยที่จะแบกมัน ไม่ว่าจะแบกไปเที่ยวหรือว่าแบกไปเดินถ่ายรูปเล่น แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นที่น่าจับตามอง ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้าที่ผมจะมีเลนส์เยอะๆเนี่ย ผมก็ใช้แค่ Fuji X100F ซึ่งเป็นกล้อง Compact ติดเลนส์ fix ไอตัวนั้นเนี่ยก็มีขนาดเล็กใหญ่กว่านี้หน่อยนึง ผมก็ใช้ตัวนั้นเยอะมากๆ เพราะว่ามันพกพาสะดวกมันเป็นกล้อง Compact ใช่ไหม แต่พอมาใช้เลนส์หลายๆระยะก็หมดไฟไป แต่พอกลับมาใช้ Compact ก็กลับมามีไฟใหม่ ก็เลยคิดว่าเรื่องขนาดเนี่ยส่งผลกับผมมากเลยนะ กล้องที่พกได้ถี่ กล้องที่พกได้บ่อยเนี่ยย่อมได้ภาพมากกว่ากล้องที่มันสวยมากๆเลย แต่ว่าคุณไม่อยากจะพกมันครับ เหตุผลข้อที่ 3 ข้อจำกัดของเลนส์ อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่ากล้อง Ricoh เนี่ยมันเป็น กล้อง Compact ติดเลนส์ fix ข้อจำกัดของมันก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะพกพาไปท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะมีเลนส์ให้คุณใช้แค่ระยะเดียว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น X หรือไม่ X นะครับ 28 หรือ 40 เนี่ย มันก็เป็นระยะที่แคบ แล้วก็เป็นระยะที่ไม่ tele ก็คือคุณจะเอาไปถ่ายอะไรกว้างๆก็ยาก จะไปถ่ายอะไรไกลๆก็ลำบาก แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าไอ้ข้อจำกัดตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณสนุกขึ้นในการถ่ายรูปครับ เชื่อผมเถอะถ้าเกิดคุณไปอยู่ท่ามกลางวิวที่มันสวยมากๆ แล้วคุณมีอุปกรณ์ในมือเป็นแค่กล้อง Compact 1 ตัวที่เป็นเลนส์ fix เนี่ย คุณจะหาทางให้คุณถ่ายภาพสวยๆออกมาได้เอง อย่างผมเนี่ย ผมไปที่ JD Chureto ที่คาวากุจิโกะมาใช่ไหมมันเป็นวิวฟูจิ ผมก็พกไปแค่ Ricoh นะ แล้วผมก็อยากจะได้ภาพมากๆ ซึ่งเสี้ยววินาทีนั้นเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ ผมก็ลองถ่ายมาแบบแคบๆอ่ะ มันก็ยังไม่สวยถูกใจ จะถอยหลังก็ไม่ได้ เพราะว่าถอยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย สุดท้ายผมก็เลยคิดวิธีที่มันโบราณโบราณได้ครับ ผมก็เลือกที่จะถ่ายภาพมาเป็นภาพแบบพาโนรามา แล้วก็พยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยเป็นแกนหมุนของขาตั้งกล้องให้มันนิ่งที่สุด แล้วก็ถ่ายโดยที่รักษาระดับน้ำรักษาจุดศูนย์กลางเอาไว้ ถ่ายภาพมาทั้งหมด 21 หรือ 22 ภาพประมาณนี้ แล้วก็เอามาต่อใน Adobe Lightroom นะครับ แล้วภาพที่ได้มันก็ออกมาเป็นภาพนี้ ซึ่งก็ภูมิใจมากๆที่ผมหาวิธีถ่ายมันได้ ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าไม่ว่าคุณจะใช้ Mirrorless ติดเลนส์ fix หรือว่าใช้กล้อง Compact ที่เป็นเลนส์ fix แบบเนี้ยไม่ว่าจะระยะแคบหรือว่ากว้างแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดคุณมีมันไปแค่ตัวเดียวเนี่ยคุณจะหาวิธีถ่ายภาพให้ได้ออกมาเองแหละแล้วมันก็เป็นความสนุกระหว่างทางนะที่คุณได้เจอกับ process นี้ครับเหตุผลที่4ครับโทนสวยที่จบหลังกล้องได้ทันทีซึ่งผมเชื่อว่าเหตุผลข้อนี้เนี่ยเป็นเหตุผลหลักเลยแหละที่ ricoh มันกลับมาติดตลาดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนในสมัยนี้เนี่ยเขาก็คงขี้เกียจที่จะ process ภาพมากขึ้นเหมือนกับผมเลยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กล้อง full frame เราก็ต้องถ่ายไฟล์ RAW มาแล้วก็ถ่ายภาพมาก่อนใช่ไหมเอาไฟล์ RAW มาลงคอมเปิด Adobe Lightroom ทำสีทำแสงแล้วก็เพิ่มโทนเข้าไปให้มันเป็นโทนที่เราต้องการเติมแสงเติมนู่นเติมนี่ทำอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะด้วยไฟล์ RAW ที่มันแบบขุดได้เยอะมากๆแต่ว่าไอ้ process ตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำได้ทีละรูปแล้วก็ใช้เวลาใช่ไหมครับในปัจจุบันเนี่ยผมก็เคยทำอย่างนั้นมาก่อนนะแต่ในปัจจุบันผมรู้สึกว่า Lightroom ว่าเป็นโปรแกรมที่ดีนะแต่ว่ามันเหนื่อยที่จะใช้ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ Simulation ของกล้อง Ricoh GR3X ครับไม่ว่าจะเป็น Positive Film Negative Film แล้วก็ถ่ายมาแล้วก็อาจจะปรับแสงแค่ในส่วนของแอป Photo ของ iPhone เท่านั้นนะฮะเผื่อมัน over เกินไปหรือว่ามัน under เกินไปอะไรก็ปรับแค่นิดเดียวเท่านั้นแล้วเราก็โพสต์เลยโดยที่ไม่ต้องทำโทนเพิ่มตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ricoh เขาทำโทนออกมาได้ดีมากๆเลยนะต่อให้คุณไม่ได้ใช้ Simulation น่ะคุณใช้แค่ภาพธรรมดาที่เป็นโปรไฟล์ normal ถ่ายเนี่ยภาพที่ออกมามันก็ดูดีมากๆเลยมันดูแนวแบบ cinematic ดูแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเลยตรงนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้เราไม่เหนื่อยที่จะกลับไปแต่งรูปทำให้เราถ่ายเสร็จก็สามารถโพสต์ได้ทันทีแล้วก็สามารถที่จะออกไปถ่ายใหม่ได้ทันทีแบบไม่ต้องมาเสียเวลา process เพิ่มซึ่งผมไม่ได้ว่าวิธีเก่านะครับใครที่อยากจะ process ก็ยังทำได้อยู่นะครับอันนั้นเป็นวิธีของแต่ละคนแต่ว่าอันนี้คือผมทำมาก่อนแล้วผมรู้สึกว่าผม happy กับ process ในปัจจุบันแบบนี้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นภาพหลังกล้องที่ผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดูแบบที่ผมไม่ผ่านการแต่งอะไรเลยครับ และเหตุผลข้อที่ 5 เหตุผลข้อสุดท้าย ซึ่งไม่ได้มีใน ricoh ทุกตัวนะครับ มีแค่ในตัวนี้ก็คือ ricoh gr3 X HDF ซึ่ง HDF เนี่ยมันก็เป็นฟิลเตอร์ที่ย่อมาจาก Highlight Diffusion Filter เป็นฟิลเตอร์ที่มีความใกล้เคียงกับ Black Mist ให้ความรู้สึกฟุ้งๆ contrast ต่ำๆอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วในเชิงการใช้งานเนี่ยเขาก็เอามาใช้งานในเรื่องของการที่ทำให้ contrast มันต่ำไฮไลท์ดูไม่แข็งชวนฝันชวนฝันอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับผมผมมองว่า HDF ตัวนี้เนี่ยมันทำให้โทนของภาพคล้ายกล้องฟิล์ม คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในยุคที่เราใช้กล้องฟิล์ม อย่างที่ผมเคยใช้กล้องฟิล์มมาก่อน กล้องฟิล์มมันโบราณนะ ตัวที่ผมถืออยู่มันก็ 30-40 ปี กล้องเหล่านั้นเนี่ยมันผ่านการใช้งานมาจนเลนส์ชิ้นเลนส์มันเนี่ยมีฝ้ามีราเกิดขึ้น มันก็เลยเกิดการฟุ้งกระจายของแสงใช่ไหมครับ ซึ่งไอเอฟเฟกที่มันเกิดขึ้นในเลนส์ที่มีฝ้าเลนส์ที่มีราเนี่ย มันใกล้เคียงกันมากๆครับกับสิ่งที่ HDF ให้กับภาพเรา ผมเลยมองว่าการที่เราใช้ Ricoh GR3X HDF เปิด Negative Film ที่เป็น Simulation ของกล้องเนี่ยคู่กับ HDF เนี่ยบอกเลยว่าภาพที่ได้เนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นโทนฟิล์มแบบง่ายๆเลย โดยที่คุณไม่ต้องเอากล้องฟิล์มมาอดทนถ่าย 24 รูป 36 รูปเอาไปล้าง แล้วก็ดูว่าภาพมันสำเร็จไหมอะไรแบบนี้ กล้องตัวนี้สามารถถ่ายให้คุณได้แบบไม่อั้น ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกล้องฟิล์มมากๆ แต่ก็เบื่อ process ในการที่จะต้องไปส่งล้าง หรือการที่ต้องมาคอยลุ้นว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง คือเจ้า Ricoh ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้สวยถึงขั้นสู้กับกล้องฟิล์มที่เป็นโทนแบบโคตรเจ๋งแบบนั้นได้ แต่ว่ามันก็สามารถตอบโจทย์ผมได้ในระดับหนึ่งในความรู้สึกเต็มร้อยเนี่ยผมก็ให้เกินแบบ 70% ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเหตุผลในข้อที่ 5 เนี่ยยิ่งทำให้ผมตกหลุมรักกล้องตัวนี้ แล้วก็กลับมาตกหลุมรักการถ่ายรูปเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีก และด้วยเหตุผลทั้ง 5 ข้อที่ผมพูดมานี่เลยครับทำให้กล้อง Ricoh GR3X HDF ตัวนี้กลายเป็นกล้องที่ทำให้ผมกลับมาตกหลุมรักการถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปจริงๆนะครับทุกคนว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่กล้องที่ฉลาดเลย ไม่ใช่กล้องที่เทพ แต่มันเป็นกล้องที่ให้ความรู้สึกมันดูมีเสน่ห์ มันดูน่าคบหา มันดูอยากจะใช้ต่อ อย่างที่บอกครับว่ามันก็โฟกัสช้านะ แล้วก็มี noise เยอะ แล้วก็ถ่ายในที่มืดได้ไม่ดี แต่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ผมแค่แบบเปรียบเทียบกับกล้องสมัยใหม่ว่ามันสู้ไม่ได้หรอกกับกล้องสมัยใหม่ที่โฟกัสระดับเทพ AI tracking อย่างดีอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ากล้องตัวนี้ก็ให้โทนภาพให้ความสุข แล้วก็ให้มุมมองที่แปลกใหม่สำหรับผม ผมเลยรักมันมากเป็นพิเศษครับ แล้วตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผมรู้จักการถ่ายภาพ รักในการถ่ายรูป ผมก็เลยตกผลึกได้ครับว่าจริงๆแล้วสำหรับผมนะครับ กล้องที่ดีเนี่ยไม่ใช่กล้องที่สเปคดีครับ แต่เป็นกล้องที่คุณอยากจะหยิบมันขึ้นมาถ่ายในทุกวัน อันนี้คือกล้องที่ดีสำหรับผม แล้วก็สำหรับคุณด้วยครับ ใครมีกล้องตัวไหนไหมครับ ที่ให้ความรู้สึกแบบนี้แบบเดียวกันกับผม ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะ และนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้ Information Review อยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ Ricoh GR3X HDF ตัวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมจะทำ Information Review ด้วยละกัน เพราะว่าอันนี้มัน Emotional Review มันให้เป็นแค่ความรู้สึกเนาะ คุณอาจจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำคลิปบอกข้อมูลแล้วก็รีวิวจริงจังๆอีกสักหนึ่งคลิปแล้วกัน เพราะฉะนั้นนะฮะในช่องคอมเมนต์ขอเปิดโอกาสเป็น Q&A นะ ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับกล้องตัวนี้ อยากจะให้ผม test อะไรเกี่ยวกับกล้องตัวนี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาเลย เดี๋ยวผมจะเอาทุกอย่างที่ทุกคนคอมเมนต์มา ไปใช้ในคลิปถัดไปครับยังไงวันนี้ขอไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ